สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ยังคงอยู่กับเจ้าก้านยาวครับกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดเช่นเคยครับ อ่ะ วันนี้ไม่ได้ลงไปเอาข้างล่างนะฮะ เอาข้างบนครับวันนี้ผัดกันครับเมื่อวานนี้ ลงไปเอาดินดานครับหรือดินเหนียวข้างล่างฮะ วันนี้เปลี่ยนขึ้นมาเอาข้างบนครับ เอาหน้าดินครับ สงสัยวันนี้ หน้าดินจะหมดแน่ฮะ เสียเต้ยก็เลยต้องแต่งทางไว้กะว่า ให้รถเปล่ามาช่องทางที่เจ้าก้านยาวกำลังเคลียร์ฮะ แล้วก็หันหัวมาทางผมนี่ แล้วก็ถอยหลังไป เพราะว่าบริเวณมัน ตรงเนี้ย มันจะต้องเอาหน้าดินออกให้หมดครับวันนี้ ผมคิดว่าน่าจะหมดนะ ไม่หมดก็เหลือน้อยฮะ ทีเนี้ยมันไม่มีที่กลับลำรถครับ ก็จะต้อง ใช้รถ เปล่า อีกไม้ช่องหนึ่งรถหนักไปช่องหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย วันนี้วิ่งหน้าดินครับ จะหมดหรือเปล่าไม่หมดก็เหลือน้อยแหละแต่ที่กลับรถมันเหลือน้อยฮะ นี่ ทำงาน ยามเช้าๆครับวันนี้ เริ่มหนาวแล้วนะ เมื่อเช้านี้มีฝนโปรยปลายลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ไม่หนักครับเหมือนละอองฝนนี่แหละแป๊บเดียวอากาศก็เริ่มเย็นครับ นี่ เดี๋ยวแต่งตัวก่อน ตั้งลำก่อนนะนี่ เอาให้แบบยืนมั่นคงถาวรครับ ทางนี้จะเอาออกเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะเอาออกนะต้องทำทางลงใหม่นั้น ต้องทำทางลงใหม่แน่นอนฮะ เพราะว่าวันนี้จะเอาแต่หน้าดินทั้งวันครับ จะไม่เดินขึ้นเดินลงนะ วันไหนหน้าดินก็หน้าดินไปเลยวันไหนดินดายก็ดินดายไปเลยครับถ้าสับขึ้น สับไปสับมานี่ เวียนหัวแน่เลยฮะ เสียเต้ย ก็เลยว่าใครอยากได้หน้าดินก็เอาเลยวันนี้ทั้งวันก็ทั้งวันไปเลย เมื่อวานนี่ใครอยากได้ดินเหนียวก็เอาแต่ดินเหนียวไปเลยฮะ แบ่งเป็นวันๆไปฮะ สับไปสับมานี่เดินขึ้นเดินลงนี่ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ไปคนละสองรอบนะนี่รอบที่สามครับตั้งแต่เช้ามานี่ ได้คนละสองรอบไปแล้วรอบที่สามครับ มองดูแบบนี้ก็ใจหายเหมือนกันครับบ่อดิน2 ไร่ตรงนี้ จะหมดเอาง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไปเกินครึ่งแล้วฮะ เมื่อคลิปเมื่อวานนี้ผมบอกว่าปีนี้ ไม่เหมือนปีที่แล้วฮะ ไม่เหมือนปีที่แล้วคืออะไรคือ งานน้อยลง แต่รถเยอะขึ้นครับ นี่ ผมบอกเลยครับว่าปีนี้งานน้อยลงแต่รถเยอะขึ้นครับรถแม็คโครรถหกล้อเพิ่มขึ้นครับ แล้วทำไมงานถึงน้อยลงเพราะอะไรเศรษฐกิจไม่ดีฮะ เศรษฐกิจไม่ดี คนเอาดินนี่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนี่ ไม่ค่อยจะเอากันนะ ราคายางทุกวันนี้ก็ลดเหลืออยู่15 บาท ขี้ยางนะ แถวบ้านผมนะ ข้าวของนี่ก็แพงขึ้นครับ ไม่มีอะไรเลยที่ว่าจะถูกลง มีแต่เพิ่มขึ้นครับ น้ำมันนี่มีปตท.เจ้าเดียวนะ ที่ยังลงคงราคาเดิมครับ ยี่ห้ออื่นนี่ แตะไปที่36 บาทกันแล้ว และอะไรจะเกิดขึ้นครับโอ้โหปีนี้ ผมถึงบอกไงว่า ฝืดจริงๆฮะ ฝืดครับ งานนี่ไม่ได้ราคานี่ อย่าไปแตะเลย อยู่เฉยๆดีกว่ารถเราก็ไม่ช้ำด้วย ประเภทที่ว่าทำแบบ พอไปวันๆนี่อย่าเลยฮะเพราะว่าอะไรแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนี่ แพงทั้งนั้น ราคาครับอะไรนี่ก็เพิ่มขึ้นอีกโอ้โหปีนี้ น่ากลัวจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจบ้านเรา จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหม ค่าครองชีพก็สูงอะไรก็แพงขึ้นแต่ราคาพวกการเกษตรลดลงฮะ ถ้าราคาการเกษตรดี คนก็เอาดินกันเยอะนะ ก็จะปลูกบ้านทำนู่นทำนี่กันเยอะแต่ถ้าราคาแบบนี้ ก็ต้องหยุดชะงักไว้ก่อน อันนี้ผมพูดในคลิปเมื่อวานนะว่าทำไม ปีนี้ จึงไม่เหมือนปีที่แล้วฮะ วันนี้แต่ทีมงานบุญรอดก็ ยังคงไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ถึงกับว่าช็อต ไม่ถึงกับว่า ไม่มีงานเลย ถือว่าก็ยังดีฮะยังดวงดีอยู่บุญรอด ยังพอ ทำไปเรื่อยๆได้อยู่ แต่มาปีที่แล้วบอกตรงๆครับว่าโอ้โหงานนี่ ต่อคิวกันเลยนะ แต่ทุกวันนี้วันต่อวันครับ วันต่อวันคืออะไร ตื่นเช้ามานี่รู้แล้วว่าวันนี้มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่เมื่อปีที่แล้วนี่โอ้โห เป็นอาทิตย์ก็ยังมีเลยคิวรอกันนะ นี่นะรถเยอะจริงๆครับปีนี้ แถวบ้านผมนะ อ่ะพอเวลาดินแห้งมาแล้วก็สวยนะนี่ น้ำก็เริ่มซึมน้อยลงฮะ ดินก็แห้ง ทีนี้ก็โอ้โหตักออกมาหน้าดินสวยเลย หกล้อดั้มTeam งานบุญรอดก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับวิ่งครบกันทุกคันเหมือนเดิม นี่ต้องเอารถเปล่ามาช่องนี้นะ เพราะว่าพื้นที่กับลำรถบริเวณตรงเนี้ย อีกสักหน่อยมันก็จะแคบลงแคบลงฮะ นี่รถเปล่าจะมาช่องที่หัวหน้าวายจอดอยู่อะคันสีขาวอะ รถหนักก็ไปช่องตรงๆเลย นี่ ทางมันแคบลงครับต้องใช้วิธีนี้แหละ เพราะว่ามันติดต้นยางด้วยไงไม่ใช่พื้นที่โล่งถ้า ต้นยางตรงนี้ออกสัก 2-3 ต้นนี่ก็สบายแต่ออกไม่ได้เลย เขาให้เอาแค่นี้ได้แค่นี้ต้องหาวิธีกันเอาเอง หมดแน่ๆฮะผมว่าบ่อลูกนี้ สัญญาครบที่เดือนพฤษภา นี่เดือนธันวา เหลืออีกต้อง5 เดือนกว่า หมดแน่ๆฮะ ผมก็ดีใจที่หมดเจ้าของก็ดีใจที่หมดนะ เพราะว่าจะได้ทัน หน้าฝนปีหน้าได้มีน้ำใช้ฮะ บ่อลูกนี้ถ้าไม่มีตะเข็บกันไม่มีตะเข็บก้นบ่อนี่ สวยเลยนะ สวยเลยครับเพราะว่าไม่มีพังอะ ทิ้งเบิร์มไว้ขนาดนี้ slope ขนาดนี้ ไม่มีพังนะ อ่ะเต็มแล้วครับ โอ้โหบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ รถมันเย็นๆนี่ผมชอบนะ หน้าหนาวเนี่ย เพราะว่าอะไรเครื่องจักร ไม่ร้อนไงฮะ ทำงานก็สะดวกสบายฮะ อากาศเย็นๆนี่เครื่องจักรก็เปรียบเสมือนว่าถนอมเครื่องจักรไปในตัวฮะ ความร้อนก็จะไม่ขึ้นเพราะอากาศเย็นๆเนี่ยชอบครับ ถ้าร้อนๆมานี่ เห็นเครื่องจักรทำงานหนักๆมานี่ สงสารเลยนะ โอ้บุญรอดพูดยังกับ รถมีชีวิตไงนะเอาใช่ฮะ คนรักรถก็อย่างเงี้ยแหละ ร้อนมานี่โอ้โหตักไม่หยุดไม่หย่อนนี่ สงสารเลยนะผม การสึกหรอมันก็จะไปเร็วนะถ้าเครื่องมันร้อนๆมากๆอ่ะ ถ้าเครื่องเย็นๆนี่ความร้อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นี่ก็ อายุยืดการทำงานของเครื่องจักรนี่ก็จะไปได้อีกไกลฮะ อ่ะหัวหน้าวายฮะ วันนี้ล่อดินข้างบนก่อนนะ นี่แหละเหลือแค่นี้แหละ หน้าดิน บ่อนี้ฮะ บ่อหน้าฝนที่ผมเปิดไว้ ไม่หมดก็เหลือน้อยแล้ววันนี้ เหลือประมาณ100เศษๆนี่แหละ ก็น่าจะหมดแล้วนะหน้าดิน แต่ดีที่ว่าหน้าดินบ่อนี้หนา ไม่บางครับหนา อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าเลยครับ2 เมตรกว่าเลยเกือบ3 เมตรครับ หน้าดินบ่อนี้ ซื้อถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่ฮะ บ่อลูกนี้ผมซื้อคุ้มอยู่ฮะ โอ้โห พอดินมัน แห้งมานี่ มันก็สวยนะและปริมาณดินเรานี่ก็ไม่ต้องตักเยอะด้วย ถ้าดินไม่เปียกนี่ดินมันจะฟูฮะ ตักไม่กี่ตักก็เต็มแล้วแต่ถ้าดินเปียกๆมานี่โอ้โห <laughs> คิวดินมันแน่นไงกว่าจะตักเต็มเนี่ย นี่พอดินมันแห้งมันก็สวยมันก็พูนดินก็พูนนะขึ้นฮะ อ่ะไปกันครบหมดทุกคันแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ